เอายัง
เอาเลย
เอายังเอาเลยครับ
เอ่อก็เด็กชุดนี้ก็ เตรียมตัวมาสามอาทิตย์นะที่จะเล่นรายการนี้นะครับ ก็อยากให้เข้ารอบเนื่องจาก ตารางคะแนนเนี่ยเรา อาจจะได้จับฉลากกับขอนแก่น นะครับแล้วก็ก็ลุ้นอยู่นะอยากให้เขาได้ความสำเร็จนะเพราะเป็นทีมสำรองรุ่นแรกของสโมสรนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็จะประเมินผลทีมชุดนี้นะครับอาจจะมีสักคนสองคนเนี่ยครับขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ นะครับแต่ต่อไปก็จะมีทัวร์นาเมนต์ให้เขาเล่นนะครับตอนนี้ ต้องคุยกับผู้จัดการทีมนะคุณวีรศักดิ์แล้วก็คุณคุณนัทว่าอนาคตทีมนี้ จะจะ ให้เหลือจำนวนผู้เล่นที่กระชับขึ้นนะครับเพื่อให้ส่งผลถึงปีหน้าด้วยจะวางแผนระยะยาวนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอประชุมกับคุณทรงยศด้วย ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของสโมสรที่ให้โอกาสกับเด็กชุดนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ